สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังนิทานเรื่อง เส้นทางสู่ขุนเขาแห่งใจ ณ หมู่บ้านที่ล้อมรอบไปด้วยขุนเขาอันเขียวชอุ่ม และลำธารที่ยาวสุดลูกหูลูกตา ชีวิตของคนที่ขึ้นอยู่กับธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ผู้ที่เชื่อว่าขุนเขาแห่งใจ คือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์สามารถทำให้ผู้คนค้นพบความสงบ และความหมายของชีวิตได้ หมอกยืนอยู่ที่ริมหมู่บ้าน มองไปยังขุนเขาที่อันไกลลิบ ข้าอยู่หมู่บ้านนี้มาตั้งแต่เด็ก ทำไมข้าถึงรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ขาดหายไป ข้าอยากรู้ว่าความสงบสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนกันแน่ ขุนเขาแห่งใจ นั่นคือคำตอบสำหรับข้า หมอกเริ่มเก็บของใส่กระเป๋า เตรียมตัวออกเดินทาง เราจะเอาอะไรไปนะ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการเดินทาง น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญ เอาละ ออกเดินทางได้ แรงแบบนี้ นี่คือบททดสอบแรกของข้าแล้วล่ะสิ แต่ข้าไม่หยุดแค่นี้ ข้าต้องผ่านไปให้ได้ อุ๊นั่น มีก้อนหินใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ด้านหลังของมันดีกว่า หลังจากที่พายุสงบ หมอกก็ได้เดินทางต่ออีกหลายวัน เอ ดินที่นี่แห้งแล้ง ในทุ่งหญ้าแม้จะแห้งแล้ง แต่ก็ยังมีดอกไม้เติบโต มันอดทนและปรับตัวกับสภาพแวดล้อม ข้าก็ต้องทำเช่นเดียวกับมัน อดทนและหาทางเติบโต แม้ในยามทุกอย่างจะไม่เอื้ออำนวย ข้าเดินทางมาหลายวัน อีกนิดก็จะถึงยอดเขาแล้ว อื้อถึงยอดเขาแล้ว อืม ที่นี่เงียบสงบมาก ข้ารู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างได้หยุดนิ่ง แต่ข้าค้นหาไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอกเลย มันอยู่ที่ในใจของข้าเอง ที่นี่ลมเย็นสบายมาก เดี๋ยวนอนเล่นอยู่ที่นี่ดีกว่า เราเดินทางกลับหมู่บ้านดีกว่า
หมอกเจ้าไปไสมา คือหลายมื้อแต่บ่เห็นหน้ากันนั่นน่ะ
ข้าไปที่ขุนเขาแห่งใจ และข้าได้เรียนรู้ความสงบไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันอยู่ที่ใจของเรานี่เอง เราแค่ต้องรู้จักการอดทนและปรับตัวเข้ากับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา โอ้แม่นแม่นแม่นมันบ่ธรรมดาตัวหมอนี่นั่นน่ะ นิทานเรื่องนี้สื่อถึงการเติบโตภายในจิตใจที่เกิดขึ้นจากการเผชิญหน้ากับธรรมชาติ ความท้าทายและอุปสรรคเป็นเหมือนบทเรียนที่ทำให้เราเรียนรู้และการค้นพบตนเอง การเติบโตไม่ได้มาจากการไขว่คว้าภายนอก แต่มาจากการยอมรับและปรับตัวต่อสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ